น้องคนนี้เขาเลยมีปมปหนึ่งถึงปหกที่พ่อแม่เขาไม่ได้เข้าใจแล้วก็ละเลยแล้วก็มองข้ามว่าสิ่งเนี้ยเป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวเด็กมันก็ผ่านไปได้นี่มันคือวัคซีนทำให้เด็กคนนี้มันแข็งแกร่งด้วยซ้ำนั่นนู่นนี่คิดข้อดีผู้ใหญ่คิดแบบนี้ไงแต่เด็กติดปมตรงนี้ไปแล้วแล้วใครรับผิดชอบอ่ะไม่มีใครรับผิดชอบเขาได้เลยนึกออกปะพ่อแม่ก็พลาดโดยที่ไม่รู้ตัวว่าพลาด เป็นคนทำให้เขารู้สึก ว่าโดดเดี่ยวเพราะว่ามีพ่อแม่แต่เหมือนไม่มี เก็ตปะดังนั้นเขาเกลียดความรู้สึกโดดเดี่ยวและทุกครั้งที่เขาเจอปัญหาเยอะๆเขาจะรู้สึกโดดเดี่ยวทุกครั้ง แล้วนิกกี้ก็บอกเขาบอกจริงทุกครั้งเลยนิกกี้ถามเขาว่านิกกี้ตั้งคำถามว่าใช่ไหมล่ะทุกครั้งไหมล่ะที่รู้สึกอยากจะหนีจากปัญหาหรือว่าแม้แต่เดินออกจากบ้านโดยที่ไม่รู้ตัวว่าเดินออกจากบ้านไปแล้วแล้วก็แบบมารู้ตัวอีกทีคือตอนที่ พี่ชายไปเจอแล้วก็แบบลากกลับบ้านก็คือเหมือนแบบใจมันแบบมันไม่พร้อมเจอสภาพแบบแบบนั้นน่ะแล้วใจมันก็เลยดิ่งอยากจะไปกระโดดจากชั้นสี่ลงมาเนี่ยนิกกี้ก็ไม่อยากจะบอกว่าชั้นสี่มันอาจจะไม่ตายนะ <laughs> นึกออกปะดังนั้น ไม่ไม่ไม่อยากให้ให้ไม่อยากให้ไป part ของการที่แบบหนักขนาดนั้นดังนั้นอ่ะให้เรารู้จักตัวเองก่อนเราจะได้แบบรู้วิธีการจัดการตัวเองมากขึ้นอย่างเคสเนี้ยเขามีปมของการที่ว่าเวลาที่เขาเจอปัญหาเยอะๆเขาจะไม่สามารถที่จะทนอยู่กับใจเขาได้เพราะเขาจะรู้สึกโดดเดี่ยวเด้งขึ้นมาเลยเว้ยดังนั้น วิธีการก็คือใครที่มีปมแบบนี้นะคะใครที่มีปมแบบไม่ชอบแก้ปัญหาและเขาเรียกว่าอะไรใครที่มีปมชอบหนีปัญหาลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูเป็นเทคนิคง่ายๆแต่ถ้าเกิดอยากได้เชิงลึกนะต้องมาคุยแต่อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆเผื่อว่าจะช่วยตัวเองได้ก่อนเทคนิคคือการที่เราพยายามอย่าให้ปัญหามันรวมกัน เทคนิคคืออย่าให้ปัญหามันรวมกันเป็นก้อนเดียวดังนั้นคุณต้องแบ่งห้องให้ได้คุณต้องแบ่ง part ให้ได้แบ่งห้องแบ่งห้องแบ่งห้องปัญหานี้คืออันนี้ปัญหานี้คือนี้ปัญหานี้คือนี้ปัญหานี้คือนี้มองให้เห็นเป็นก้อนๆก่อน เพราะว่าบางครั้งหลายครั้งที่เราเจอปัญหาแล้วเรามัดรวมกันความรู้สึกมันรวมกันหมดเช่นอย่างเคสนี้คือเขาไปทะเลาะกับแฟนมาแล้วฮิวแฟนไม่ได้แล้วเขารู้สึกรู้สึกแบบช่วยแฟนไม่ได้อะแล้วมันแฟนก็จะเลิกกับเขาด้วยปัญหาฮิวแฟนไม่ได้ไม่พอช่วยแฟนไม่ได้ไม่พอแฟนจะเลิกเพราะแฟนไม่เข้าใจเราเราก็ไม่เข้าใจแฟนฮิวกันไม่ได้ สองสองปัญหาแล้วนะที่โรงเรียนติด F เรียนได้ F อีกแล้วทีนี้เขาก็ไม่ไหวกับสามปัญหานี้เขาหนีปัญหาอีกแล้วด้วยความที่เขารู้สึกว่าพอเขาเจอปัญหาเยอะๆแล้วเขาแก้ไม่ได้เขาเจอความโดดเดี่ยวในใจแล้วเขาเกลียดความโดดเดี่ยวนี้เขาจึงหนีไปกินเหล้ากับเพื่อน ต้องเรียกเพื่อนขึ้นมาเลยนะเพราะว่าอะไร กูจะได้ไม่โดดเดี่ยวจะได้อยู่กับเพื่อนไงให้เพื่อนมาฮิวจะได้รู้สึกว่าไม่เผชิญอยู่คนเดียวดังนั้นตอนนั้นไปกินเหล้ากับเพื่อนเมื่อกี้สามปัญหาแล้วนะพอไปกินเหล้ากับเพื่อนปุ๊บกลับบ้านดึกช่วงนี้ไม่ค่อยได้ช่วยที่บ้านทำงานที่บ้านทำธุรกิจส่วนตัวกลายเป็นว่าตัวเองไม่เข้ามาช่วยโดนพ่อด่าเข้าไปอีก โดนพ่อด่าว่ามึงเนี่ยนะวันๆเนี่ยเอาแต่เละเทะเรียนก็ไม่ได้เรื่องแล้วยังไม่ช่วยที่บ้านทำงานอีกวันๆมึงมีความรับผิดชอบมึงมึงมีความรับผิดชอบอะไรบ้างไหมไปใหญ่เลยพ่อด่าอีกไม่พอแม่ไม่ไม่เข้าใจอีกแม่ก็ด่าอีกมีพี่ชายคนเดียวที่เข้าใจแต่พี่ชายก็ไม่ได้สามารถจะปลอบได้ที่บอกว่าโอ้โนอย่ามายุ่งกับกูเดี๋ยวพ่อลงกูด้วยอะไรเงี้ยที่บอกว่าดังนั้นพี่ชายไปตามพี่ชายไปตามเหมือนแบบพอพอเขารวมรวมหลายเรื่องนี้ปุ๊บพอเขาไปกินเหล้ากับเพื่อนใช่ปะมันกลายเป็นว่าแม่ไม่เข้าใจเขาพ่อไม่เข้าใจเขาห้าเรื่องเข้าไปแล้วห้าเรื่องเข้าไปแล้วทีนี้กลายว่าเขารู้สึกว่าโดดเดี่ยวมากเขาเลยอยากจะ ไปคอต่อต่อนึกออกปะเลยเดินออกจากบ้านแบบนี้ออกจากบ้านกลางดึกแล้วก็แบบไปเดินแบบเดินแบบไม่รู้จุดหมายอ่ะของบนรถก็ทิ้งไว้แล้วก็แบบไม่สนใจแล้วคือไม่ได้ล็อกรถไม่ได้สนใจอะไรด้วยไปเลยพี่ชายต้องไปตามเออเห็นเขาเล่าอย่างนี้นะซึ่งซึ่งเขารู้สึกว่าเขาไม่ไหวแล้วอะเขาอยากจะกระโดดแล้วซึ่ง มันเป็นจุดเล็กๆที่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาเอาปัญหามารวมกันเป็นก้อนเดียว เขาเรียกว่าก้อนความรู้สึกที่มันเป็นความรู้สึกที่แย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 ่ห้าก้อนนี้ปึ๊บเป็นก้อนเดียวแล้วมันเป็นก้อนที่ใหญ่เพราะมันไม่ใช่แค่แย่แล้วก็รู้สึกแค่เล็กๆแต่มันมันหลายเรื่องรวมกันแล้วพ่อก็ด่าแบบนั้นอีกแปลว่าแบบพ่อไม่เข้าใจเขาอีกเข้าไปอีกมันก็ยิ่งแย่เขาไม่เข้าใจตัวเองแล้วเขาไม่เข้าใจแฟนไม่เข้าใจพ่อไม่เข้าใจแม่ รู้สึกว่าไม่รู้มันมีใครอยู่ข้างกูได้บ้าง กูก็ไม่สามารถ รักตัวเองได้แล้วนะตอนนี้เลยตัดสินใจไปดีกว่าว่าปะแต่พี่ชายเหมือนเห็นทรายบางอย่างก็เลยเหมือนออกไปตามประมาณนั้นนะแล้วก็เลยเหมือนแบบโดนโดนพี่เบรกแล้วก็กลับมาแล้วก็เลยโทรหานิกกี้ซึ่งแบบวันนั้นที่เขาจองคิวมาคือวันที่เขาแบบหนีออกจากบ้านแล้วแบบกลับมาคือกลับมาแล้วเขาแบบ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองกูกูไปขนาดนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกกลับมามีสติครั้งหนึ่งแบบกูไม่ได้อยากอย่างนั้นอะคือมันไม่ได้อยากตายแต่ไม่อยากอยู่อะ มันเป็นความรู้สึกเนี้ยดังนั้นเขาก็ไม่รู้จะทำไงเขาก็เลยหาคนช่วยมันก็เลยมาถึงนิกกี้ดังนั้น part เนี้ยถ้าเกิดว่าใครเจอลองแบ่งปัญหาแยกเป็นห้องๆก่อนเพราะว่าอะไรมันจะได้ทำให้มันถ้าถ้าเราแยกปัญหาปุ๊บมันจะได้มันจะทำให้เราไม่ได้จมจมจนกลายเป็นว่าเราโดดเดี่ยวเพราะเราหนีความรู้สึกโดดเดี่ยวหลังจากที่ปัญหาเยอะเข้าใจปะดัง